สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีช่วงบรรยากาศเย็นๆ นะครับ วันนี้นะครับ ที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ มีรถแห่นะครับ รถแห่ของเต่างอยเรดิโอนะครับ มีรถแห่มาแล้วนะครับ ที่บ้านลุงพลนะครับ หน้าบ้านลุงพลตอนนี้นะครับ รถแห่มาจอดที่หน้าบ้านนะครับ เนี่ยครับ รถแห่พอดีม่วนนะครับ น่าจะมาสำหรับแห่พรุ่งนี้นะครับ เตรียมนะครับ แล้วก็ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโรงภาพยนตร์นะครับ โรงภาพยนตร์เคลื่อนที่ หรือหนังกลางแปลงบ้านเรานะครับ เนี่ยครับ รถแห่นะครับ รถแห่ พอดีม่วนเรดิโอนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหนังกลางแปลงนะครับ ตอนนี้กางแล้วนะครับ ตอนนี้กางแล้วเนาะ กำลังกางโครงนะครับ โครงผ้าใบฉายหนังนะครับ นี่ครับ พอดีม่วนนะครับ เครื่องเสียงขนาดรถกระบะนะครับผม เครื่องเสียงรถแห่นะครับ สวยงามนะครับ รถคันนี้นะครับ มีเครื่องทำไฟในตัวนะครับผม
เมื่อเช้าที่เห็นมา
นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้นะฮะ นี่ก็เป็นรถที่มาขนกับข้าวอาหารมาที่บ้านลุงพลนะครับ
อาหารการกินของพี่กิ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
นี่นะครับ มีรถขนเครื่องเสียงแล้วก็รถแห่นะครับ รถแห่ของเต่างอยเรดิโอนะครับ ช่วงเวลานี้เนาะ คลิปนี้ก็ถ่ายไม่ยาวนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ อัปเดตไปเรื่อยๆ นะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม และก็ให้กำลังใจทุกๆ คลิปนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ